สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราเว้นว่างจากภารกิจสวนยางยั่งยืนนะคะ กลับมาที่พื้นที่ หนองใหญ่ศูนย์เรียนรู้ตามศาสตร์พระราชาที่จังหวัดชุมพรนะคะ สืบเนื่องจากงานของสสสที่ได้ทำโครงการ สร้างความมั่นคงทางอาหารนะคะ ให้กับพื้นที่หนองใหญ่ ซึ่งเราได้ ร่วมกับคณะทำงานและก็จิตอาสาหลายๆภาคส่วนเข้ามาทำในพื้นที่สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยมาถ่ายเฉพาะกิจกรรมที่จะนำเสนอแล้วก็ต่อยอดองค์ความรู้ให้ได้จริงๆเป็นที่ประจักษ์โดยจับที่เรื่องของผักตบนะคะ ซึ่งผักตบเนี่ยเป็นปัญหามากสำหรับพื้นที่หนองใหญ่ เพราะว่า กำจัดได้ยากแล้วก็แพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วมาก เดี๋ยวเราเราลองมาดูนะคะ วันนี้จิตอาสาที่ช่วยกันทำที่หนองใหญ่อะค่ะ เขาสามารถนำผักตบ ซึ่งที่เราหลายๆคนมองว่ามันเป็นขยะเอาไปทำประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยค่ะ
แก่แก่แล้ว แก่ไอ้ ปูนอดปูนเรา เราปูนแล้วอ่ะ เออนั่นแหละ เนี่ยมันตัดมันตายแห้งแล้วก็ใส่ถุงให้ เป็นทั้งปุ๋ยเป็นทั้งที่เก็บความชื้น เออ ความชื้นได้ดีแต่ว่าขี้ของเลย พักตบ ไม่ปุ๋ยไม่ปุ๋ยปุ๋ยป่าไม่ออกเลย ใช่ป่า
ผักตบแหนมาทำปุ๋ยอะครับ เอ่อเนี่ยเขามองว่ามันเป็นวัชพืชนะ มีปัญหาต้อง เอ่อทำให้น้ำเสีย ต้องกำจัดทิ้ง ซึ่งผักตบเนี่ยมันจะโตขึ้นมาวันละสองเท่า ทุกวัน นะเพราะฉะนั้นผักตบที่เราเห็นเนี่ย ในอนาคตเนี่ยจะมีปัญหาสำหรับหนองใหญ่ แต่ว่าถ้าเราสามารถเอามาทำปุ๋ยได้เนี่ย ได้ทั้งปุ๋ยพืชสด ได้ทั้งปุ๋ยหมัก ปุ๋ยแห้ง วัสดุรองพื้น นะแล้ว เป็นของที่ได้ฟรี เดี๋ยวนี้ขุยมะพร้าวคันก็หลายร้อย แต่นี่เราเก็บฟรี นะแล้วลมก็พามาให้เราทุกวัน นะมาจากที่ต่างๆมาถึงตรงนี้เราก็ เอามาเก็บนะเอามาเก็บ ที่ทำเนี่ย ง่ายที่สุดเลยก็คือ เอาผักตบขึ้นมากอง นะแล้วก็เอาน้ำหมักจุลินทรีย์เนี่ยเอาไปรด ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็กลายเป็นปุ๋ยแล้วนะ เอาให้ยากกว่านั้นก็เอารากของเขาเนี่ย แทนพิษมอสนะเอาไว้ปลูกต้นไม้หรือไปผสมกับดินปลูกทำให้ ดินปลูกเนี่ยดินเนี่ยร่วน นะครับทำให้ดินร่วน หรือว่า เอาแบบขี้เกียจขี้เกียจก็คือเอาผักตบไป สุมไว้ที่โคนต้นไม้เลย นะโคนต้นไม้เลยไม่ว่าจะเป็นโคนอของ ต้นมะพร้าวต้นปาล์มอะไรต่างๆเนี่ย ก็สามารถใช้ได้นะครับให้ดูตัวอย่างนี่เป็นต้นผักตบสดๆอันนี้เป็นรากนะครับมีวัสดุไข่ให้มืออาชีพเขาบรรยายเองก็แล้วกันคุณจิ๋วทำเรื่องผักครับ
ค่ะ ผักตบชวา ผักตบพืชสดเป็นปุ๋ยพืชสดได้เลยโดยที่ว่า เก็บจากหนองมาจากจากบึงมาอย่างเงี้ยได้แล้วก็ใช้ส่วนที่ ส่วนที่ หมักไปแล้วปิดได้เลย เพื่อเพื่อจะให้อันอันอันนี้เป็น วัสดุรองด้านล่างโดยไม่ไม่จำเป็นต้องหมักอะไร แล้วเอาส่วนที่หมักแล้วปิด จะได้เป็นฐานแล้วก็
อันนี้ไปไปปลูกได้เลยไม่ต้องเอาดินใส่ไหมเนี่ย
อ่าพร้อม ใส่ดินใส่ดินอีกนิดหน่อย
อ่า
ใส่ดินนิดหน่อยแล้วก็
แล้วก็ปลูกได้เลย
มีมีหรือใช้เปลือกไข่
เปลือกไข่
เปลือกไข่ก็เป็น
ขยะที่เขาทิ้งเหมือนกัน
เศษขยะ เนี่ยใส่เปลือกไข่ แล้วก็ใส่ดินแล้วก็ปลูกเลย โดยที่ไม่ต้องจำเป็นต้องหมัก ปุ๋ยส่วนนี้ปลูกได้
แค่แค่เอาน้ำหมัก
เนี่ยแค่นี้น้ำหมักรส
แค่เอาน้ำหมักมารด
รสผัก
นะ ก็ใช้ได้เลย
จะใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย
เนี่ยแค่นี้ดินเอาดินมาปิดแล้วก็โรยเม็ดผักปลูกได้เลยค่ะ เมื่อเมื่อผสมเสร็จแล้วก็ อันนี้จะยกให้ดูอันที่เคยปลูกแล้วนะ อันที่ปลูกผ่านมาแล้ว อันนี้คือ ชุดชุด ชุดที่ผ่านมาแล้วประมาณหนึ่งเดือน ปลูกเสร็จก็ไล่ได้ลักษณะผักแบบนี้เลยค่ะ ทุกอย่างเดี๋ยวอันนี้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  ให้ดู ไม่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  อันนี้ ใส่ไปแล้วประมาณหนึ่งเดือนอ่ะนี่ แต่และนี่ประมาณหนึ่งเดือน โดยที่ว่าชุดนี้ เมื่อผ่านไปหนึ่งเดือน วัสดุปลูกก็จะกลายเป็น ลักษณะแบบนี้โดยที่ โดยที่ผัก ผักที่จิ๋วปลูกไปก็ได้ ตัดผลผลิตขายไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็กลายเป็นปุ๋ยอีกชั้นหนึ่ง ปุ๋ยชั้นปุ๋ยหมักรอบที่สอง เนี่ย อันนี้เดิมเดิมเป็นปุ๋ยผักตบทั้งหมด เห็นไหมคะ เนี่ย นี่หมักหนึ่งเดือนก็เท่ากับปุ๋ยหมัก ชุดใหม่แล้วต่อไปก็ ก็จะ จะตากหรือว่า จะเอาหมักผสมใหม่ปลูก ปลูกเป็นปุ๋ยพืชสดต่อได้เลย รากผักบุ้ง ผักตบเก่า ใช่ไหม เนี่ยได้เป็นปุ๋ยเลย แล้วก็ใส่ดินใส่ดินใส่ น้ำหมักรดน้ำหมักแล้วก็ปลูกชุดใหม่ต่อได้เลยโดยไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องไปหาดิน ปลูกหนึ่งกำจัดวัชพืช ผักตบ ขั้นแรกแน่นอน สอง ลดลด การซื้อปุ๋ยการทำปุ๋ยหมักทุกชนิด อ่าแล้วก็ วัสดุเบา ผักตบพอแห้งและเบา พี่จิ๋วจะยกย้ายนี่ ยกย้ายถาดอย่างเงี้ยน้ำหนัก น้ำหนักเบามากอ่า บุคคลที่ที่ท่านที่สนใจก็มาชมได้ที่ อ่าศูนย์ สัตว์พระราชาหนองใหญ่แก้มลิง อ่าหลัง อาคารโอปนยิโก ได้ อ่าเกือบทุกวันค่ะ ถ้าติดต่อมาล่วงหน้าก็ สนใจติดต่อมาล่วงหน้าได้ กับพี่จิ๋วโดยตรงได้ค่ะ หนึ่งเด็กๆก็ปลูกได้ ไม่จำเป็นต้องว่าเออผู้ใหญ่ เด็กๆก็มันสนใจนักเรียนอย่างนี้ก็มาเรียนรู้ได้ค่ะ บุคคลทั่วไปก็มาสนใจมาดูได้หนึ่ง ปลูกในถาดอย่างนี้ อะไรอะ บริเวณในเมืองก็ปลูกได้ ไม่จำเป็นต้องมีพื้น
ได้มันเป็นรู้สึกพอนะ ได้มันจะเป็น
เฮ้ย
ตั้งมันมีที่
ช่าง เอาเอาบัตรประชาชนมาให้หนูก่อน ช่างด้วนบอกวัดไปถ่ายชนมาเบ้า เอามาเร็วเลยเอามาให้ เอามาให้โชว์หน่อย
ช้าไปมันเป็นเดี๋ยวค้างมาคืน ค้างมาคืน
มา
วันนั้นที่อาจารย์ไปเด็ดหลาก็ก็ปาไปมัดตะกี้ก็ไว้